PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ เรื่องราวสุดซึ้งของคริสเตียโน่ โรนัลโด้แต่มันไม่ใช่เรื่องจริง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมได้อ่านอยู่ข่าวหนึ่ง คือข่าวของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ได้เปลี่ยนโรงแรมของเขาเป็นโรงพยาบาลเพื่อรองรับโรคระบาดโควิด แต่ในท้ายที่สุดแล้ว เรื่องนี้มันเป็น fake news มันไม่ใช่เรื่องจริง ซึ่งหลังจากที่ผมรู้ว่าเป็น fake news นั้นทำให้ผมนึกถึงเรื่องของโรนัลโดอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้โด่งดังพอสมควร แต่มันคือเรื่องราวที่ไม่จริงเช่นกัน โดยเรื่องราวนี้มีอยู่ว่า แมวมองของสปอร์ติ้งลิสบอนได้เข้ามาดูเกมเยาวชน และได้บอกกับคริสเตียโน่ โรนัลโดกับอัลเบิร์ต ฟานเทล่าเพื่อนของโรนัลโดว่าจะเลือกเซ็นสัญญากับนักเตะแค่คนเดียว โดยนักเตะที่จะได้รับสัญญานั้น จะต้องยิงประตูได้มากที่สุดในเกมนี้ และในเกมวันนั้น ทั้งโรนัลโดและฟานเทล่ายิงได้คนละ 2 ประตู จนในช่วงนาทีสุดท้าย ทางอัลเบิร์ต ฟานเทล่าได้จังหวะหลุดเดี่ยว และเข้าไปล็อกหลบโก เหลือเพียงแค่ยิงประตูเข้าไปเท่านั้น และจะได้ไปอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอน แต่ทางอัลเบิร์ต ฟานเทล่ากลับจ่ายบอลให้โรนัลโดได้ยิงประตูเข้าไปแบบโล่งๆ ซึ่งในภายหลังโรนัลโดเองก็ถามตัวฟานเทล่าว่าทำไมนายถึงทำแบบนั้น และอัลเบิร์ต ฟานเทล่าตอบกลับมาสั้นๆว่า เพราะคนที่สมควรได้ไปต่อจริงๆ คือนายต่างหาก ซึ่งหลังจากที่โรนัลโดทำประตูได้มากที่สุดในเกมนั้น แน่นอนสปอร์ติ้งลิสบอนจึงเลือกเซ็นสัญญากับโรนัลโดและปั้นตัวเขา จนในปัจจุบันกลายเป็นแข้งระดับโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนทางอัลเบิร์ต ฟานเทล่านักข่าวได้ไปสัมภาษณ์อีกว่าทำไมคุณถึงมีบ้านที่ใหญ่โต และมีทั้งรถยนต์หรูหราเอาไว้ขับล่ะ ทั้งที่คุณตกงาน ซึ่งทางอัลเบิร์ต ฟานเทล่าตอบกลับมาว่า ทั้งหมดนี้โรนัลโดมอบให้ผม และเรื่องราวสุดซึ้งของคริสเตียโน่ โรนัลโดเรื่องนี้โด่งดังเป็นอย่างมาก โดยเรื่องนี้พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ทั้งหนังสารคดี หนังประวัติโรนัลโดก็ไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้เลย และการย้ายทีมไปร่วมสปอร์ติ้งลิสบอนของโรนัลโดนั้น เกิดขึ้นเพราะสโมสรนาซิอองนาวต้นสังกัดในตอนนั้นของโรนัลโดติดหนี้สปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ 22,500 ยูโร ซึ่งทางประธานสโมสรได้เสนอดาวรุ่งอย่างโรนัลโดให้ไปอยู่อะคาเดมี่ของสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อเป็นการปลดหนี้ และนอกจากนี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศปี 2014 เกมที่เรอัล มาดริดเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้ 4-1 โรนัลโดได้วิ่งไปกอดชายคนหนึ่งและภาพนั้นทำให้มีข่าวออกมาว่าคนที่โรนัลโดกอดนั้นคือฮิวโก้ อเวโรพี่ชายของโรนัลโดนั่นเองและตามรายงานยังระบุอีกว่าโรนัลโดบอกกับพี่ชายของเขาว่าฉันทำในส่วนของฉันแล้วจากนี้นายทำส่วนของนายบ้างคือหยุดดื่มเหล้าซะ โรนัลโดได้ขอร้องให้พี่ชายของเขาเลิกดื่มเหล้าหลังจากที่เขาคว้าแชมป์กับเรอัล มาดริดได้ ซึ่งเรื่องนี้พิสูจน์แล้วว่าคนที่โรนัลโดกอดนั้นคือพี่ชายของเขาจริงๆแต่ตัวของฮิวโก้เองไม่ได้มีอาการติดเหล้าอย่างที่ข่าวเขียนออกมาซึ่งตัวของเขาจะฟ้องกลับต่อสื่อมวลชนที่กล่าวหาว่าเขาติดเหล้าอีกด้วย และทั้งสองเรื่องราวนี้เป็น fake story ที่สุดซึ้งและโด่งดังเป็นอย่างมากแต่ในท้ายที่สุดแล้วมันไม่เคยเกิดขึ้นมันคือเรื่องราวสุดซึ้งแต่มันไม่ใช่เรื่องจริง และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ